ขวัญข้าว ขวัญแผ่นดิน ภูมิปัญญาท้องถิ่นตอนที่ 1 ในสมัยที่ยังไม่มีเครื่องจักรกลการเกษตรช่วยเหมือนในปัจจุบัน เครื่องมือเครื่องใช้สำหรับทำนามักทำขึ้นจากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่ถูกคิดค้นและสืบทอดมาจากคนรุ่นก่อน เช่นไถเป็นเครื่องมือพรวนดิน เทียมด้วยโคหรือกระบือ มีรูปร่างโค้ง สูงเสมอเข่า มีส่วนประกอบคือ คันไถ แอก หางยาม หัวหมู และผาน แบ่งออกเป็นไถขาเดี่ยว หรือไถเดี่ยว ทำจากไม้เล็กๆ และเบา สำหรับไถนาที่เป็นดินทรายหรือดินร่วนซุย คุ้ยขึ้นได้ง่ายๆ ไม่หนักแรง อีกชนิดหนึ่งเรียกว่าไถสองขาหรือไถคู่ ทำด้วยไม้แก่นมีน้ำหนัก สำหรับไถนาที่เป็นดินเหนียวหรือดินแข็ง คราดเป็นเครื่องมือที่ใช้ปรับดินที่ไถแล้วให้แตกย่อยลงไปอีก ทั้งยังช่วยถางต้นหญ้าให้หลุดจากดิน ระหัดทำด้วยไม้เนื้อแข็ง ใช้ชักน้ำเข้านา ลักษณะเป็นรางน้ำใช้มือหมุนหรือใช้เท้าถีบ โชงโลงเป็นภาชนะสานด้วยผิวไม้ไผ่ที่หนาและแข็งแรง หย่าด้วยชันยาง ใช้สำหรับวิทน้ำเข้านา ภาคอีสานเรียกคันโซ่หรืออุ่งพุ่ง เคียวมีสองชนิด ได้แก่เคียวนาสวนเป็นเคียววงกว้าง และเคียวนาเมืองเป็นเคียววงแคบ ส่วนภาคใต้ชาวนาเกี่ยวข้าวด้วยแกระ สัทธาหรือกระดานรวมข้าว เป็นแผ่นไม้กระดานใช้โกยหรือเกลี่ยข้าวเปลือกในเวลาตากข้าว ไม้นวดข้าวหรือไม้ตีข้าว ภาคอีสานเรียกค้อนฟาดข้าว ใช้รัดฟ่อนข้าว เพื่อตีรวงข้าวให้เมล็ดข้าวหลุดออกจากรวง ครุ นิยมใช้กันในภาคเหนือสำหรับรองรับข้าวเปลือกจากการนวดข้าว ลำแพนหรือหวี เป็นแผงไม้ไผ่สานคล้ายพัด ใช้พัดละอองข้าวเศษฟางออกจากเมล็ดข้าว คันหลาวเป็นไม้คานสำหรับใช้หาบฟ่อนข้าว กระบุงใช้สำหรับใส่ข้าวและตวงข้าว เกวียนใช้วัวหรือควายเทียมชักลากสำหรับเดินทางและบรรทุกของ ถ้ามีขนาดเล็กเรียกระแทะหรือกระแทะ เครื่องมือเครื่องใช้เหล่านี้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ยังคงใช้ประโยชน์ได้ดีสืบมาในปัจจุบัน